น่าสงสารมากแฟนคลับไม่ตลกหลังคริสพีรวัสโดนแกล้งจนร้องไห้กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาในทันทีหลังจากชาวโซเชียลพากันติดแฮชแท็ก save คริส ใน Twitter เพื่อออกมาตำหนิคอนเทนต์ช่อง YouTube ของนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธหรือตั้มเดอะสตาร์หลังจากเผยแพร่คลิปที่ชื่อตอนว่าเล่นใหญ่รัชดาลัยทำคริสน้ำตาท่วมซึ่งเป็นการซ่อนกล้องแกล้งนักแสดงหนุ่มชื่อดังคริสพีรวัสขณะซ้อมละครเวทีลิขิตรักชิงบัลลังก์จนร้องไห้อย่างหนักนั่นเองโดยเหตุการณ์แรกเริ่มก่อนเกิดการซ่อนกล้องแกล้งหนุ่มคริสนั้นเริ่มจากที่ครูแหม่มครูสอนร้องเพลงได้ส่งคลิปมาให้ดาราหนุ่มซ้อมเขาจึงได้พิมพ์ข้อความขอบคุณตอบกลับไปแต่เพิ่งมาทราบในภายหลังว่าพิมพ์ไปแค่ครับแหม่มขอบคุณครับโดยตกคำว่าครูไปจึงรีบพิมพ์ขอโทษครูแหม่มแต่ครูแหม่มนั้นอ่านแล้วไม่ตอบเลยทำให้หนุ่มคริสเครียดหนักและนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับนักร้องหนุ่มรุ่นพี่ที่ร่วมแสดงละครเวทีด้วยอย่างหนุ่มกันนภัทรนั่นเองซึ่งต่อมาหนุ่มกันนภัทรได้แคปข้อความที่คุยกับคริสส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มทำให้หนุ่มตั้มวราวุธและหนุ่มโดมจารุวัฒน์ตัดสินใจร่วมมือการวางแผนซ่อนกล้องเพื่อแกล้งดาราหนุ่มโดยขอให้ครูแหม่มร่วมมือในภารกิจนี้อีกด้วยโดยการให้ครูแหม่มนั้นช่วยทำตัวนิ่งๆเพื่อใช้ทำเป็นคอนเทนต์โปรโมทละครเวทีโดยได้มีการเผยแชร์กลุ่มที่มีการวางแผนในการแกล้งครั้งนี้อย่างละเอียดไว้ภายในคลิปอีกด้วยซึ่งจากในคลิปก่อนเจอครูแหม่มหนุ่มตั้มก็ได้ช่วยขยี้ให้หนุ่มคริสนั้นเครียดหนักและได้มีการโทรนัดแนะกับครูแหม่มด้วยเช่นกันเมื่อถึงช่วงซ้อมครูแหม่มก็ได้มีการแกล้งดุคริสในตอนนั้นบรรยากาศค่อนข้างตึงเครียดมีการพูดคุยกดดันจนหนุ่มคริสร้องไห้น้ำตาแตกรีบคุกเข่าไหว้ขอโทษครูแหม่มทั้งน้ำตาบอกว่าตนนั้นไม่ได้ตั้งใจจริงๆก่อนที่จะร้องไห้หนักขึ้นเรื่อยๆจึงเป็นเหตุให้หนุ่มตั้มนั้นรีบเฉลยว่าเป็นเพียงการแกล้งกันเท่านั้นแต่อย่างไรการเฉลยครั้งนี้ก็ยิ่งทำให้หนุ่มคริสร้องไห้หนักกว่าเดิมทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์จึงได้พากันเข้ามาปลอบดาราหนุ่มในทันทีซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแฟนคลับของหนุ่มคริสหลายคนต่างไม่พอใจและรู้สึกไม่สนุกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยได้พากันติดแฮชแท็ก save คริสเพื่อตำหนิการกระทำของหนุ่มตั้มหนุ่มกันและหนุ่มโดมโดยมองว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์และทำเกินไปหรือไม่เพราะหลายคนมองว่าการแกล้งแบบนี้ถือว่าเป็นการแกล้งที่ค่อนข้างล้าสมัยและควรจะหมดยุคไปได้แล้วและก็ไม่ควรเอาความรู้สึกของดาราหนุ่มมาล้อเล่นเพียงเพราะแค่อยากจะโปรโมทละครเท่านั้นซึ่งนอกจากนี้แฟนๆของหนุ่มคริสก็ยังได้เผยอีกว่าการที่หนุ่มคริสร้องไห้อย่างหนักและเครียดขนาดนี้เป็นเพราะหนุ่มคริสเคยมีดราม่าในลักษณะนี้มาก่อนโดยถูกแอนตี้สร้างข่าวเท็จว่าเป็นคนที่ไม่มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ไม่มีมารยาททั้งๆที่เจ้าตัวไม่ใช่คนแบบนั้นซึ่งการแกล้งแบบนี้อาจจะเป็นสะกิดปมในใจของดาราหนุ่มพร้อมกับตักเตือนว่าการแกล้งควรมีลิมิตและขอบเขตไม่ใช่ว่าสนิทกันแล้วจะสามารถแกล้งได้ทุกอย่างแต่ในขณะที่ล่าสุดหนุ่มกันนภัทรก็ได้มาโพสต์ภาพหนุ่มคริสที่ทำมือสัญลักษณ์บอกรักลงในอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งชาวโซเชียลบางส่วนจึงได้มองว่านักแสดงอาจมีการเคลียร์ใจหรือขอโทษกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่อย่างไรก็ยังมีแฟนๆหลายคนที่ยังเป็นห่วงความรู้สึกของหนุ่มคริสและยังรอคอยคำชี้แจงของสามหนุ่มด้วยเช่นกัน